บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดทำโดยครูสุภาวดีสามสุวรรณ ครูโรงเรียนวัดลานตากฟ้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขต 2
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน
วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบ
เธอกับฉันพบกันสวัสดี
กันสวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับ Kru Namnung กันอีกครั้งนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวก เรื่องประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกของจำนวนนับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทบทวนการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 10,000 ไม่มีการทด ตัวอย่างนะคะ วิษณุมีเงินฝากในธนาคาร 3,241 บาท ต่อมาเขาฝากเงินเพิ่มอีก 4,325 บาท วิษณุมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท จากโจทย์นะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 3,241 บวก 4,325 เท่ากับเท่าไหร่ การบวกเราเริ่มบวกจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย และหลักพัน ตามลำดับ ดังนี้นะคะ ขั้นที่ 1 ให้เราบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ 1 บวก 5 เท่ากับ 6 ขั้นที่ 2 เราบวกหลักสิบ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 ขั้นที่ 3 เราบวกหลักร้อยนะคะ 2 บวก 3 เท่ากับ 5 และขั้นที่ 4 เราบวกหลักพัน 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นะคำตอบที่ได้ก็คือ 7,566 นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ต่อวิษณุมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด 7,566 บาทค่ะ สรุปได้ว่าการบวกจำนวน 2 จำนวน ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ฟาร์มเลี้ยงไก่ 3 แห่ง เก็บไข่ไก่ได้ 2,134 ฟอง 3,512 ฟอง และ 4,243 ฟอง ฟาร์มทั้ง 3 แห่งเก็บไข่ไก่ได้รวมทั้งหมดเท่าไหร่ จากโจทย์เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 2,134 บวก 1,512 บวก 4,243 เท่ากับเท่าไหร่นะ เราจะเห็นว่าเราสามารถนำจำนวน 3 จำนวนมาบวกกันได้เลยนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน 4 บวก 2 บวก 3 เท่ากับ 9 นะ ต่อไปเป็นหลัก 10 นะคะ 3 บวก 1 บวก 4 เท่ากับ 8 ต่อไปหลักร้อยค่ะ 1 บวก 5 บวก 2 เท่ากับ 8 และหลักพันค่ะ 2 บวก 3 บวก 4 เท่ากับ 9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบฟาร์มทั้ง 3 แห่งเก็บไข่ไก่ได้รวมกันทั้งหมด 9,889 ฟองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 ไม่มีการทด ตัวอย่าง บริษัทนำรุ่งขายสินค้าในวันแรกได้เงิน 13,205 บาท วันที่ 2 ขายสินค้าได้เงิน 33,363 บาท รวม 2 วันบริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้เงินกี่บาท เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 13,205 บวก 33,363 เท่ากับเท่าไหร่นะวิธีการหาผลบวกเราก็เริ่มจากหลักหน่วยเช่นเดิมนะคะ จากนั้นก็หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 5 บวก 3 เท่ากับ 8 ขั้นที่ 2